สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โฆษกเพื่อไทย สับประยุทธ์อนุทิน เก่งแต่ปาก ปล่อยโควิดระบาดใหม่ แฉ ค่าหัวนำเข้าแรงงานผิดกฎหมาย โฆษกเพื่อไทย อัดรัฐบาลล้มเหลวควบคุมโควิด สิบเก้า ถนัดใช้แต่ปากทำงาน ปล่อยแรงงานข้ามชาติทะลักเข้าไทย ปูดค่าหัวนำเข้าแรงงานผิดกฎหมาย อรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการสุ่มตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จนพบผู้ติดเชื้อรวมยอดติดเชื้อสะสม ห้าร้อยเจ็ดสิบหก รายว่า เป็นความผิดพลาดของรัฐบาล โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่เอาแต่ใช้ปากในการทำงาน จนทำให้สถานการณ์เลวร้ายบานปลายลุกลามไปเรื่อยๆ ทั้งที่ยังคงพรกฉุกเฉินมานานกว่า เก้า เดือน ขณะที่มีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดน ปล่อยปละละเลย ให้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศ โดยมีกระแสข่าวรายงานว่ามีการจ่ายเงินค่าหัวคนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท จนทำให้แรงงานที่เข้ามาเป็นแหล่งที่มาของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดรอบสองในขณะนี้ นอกจากการระบาดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครแล้ว พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก คือกรุงเทพมหานคร เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่แรงงานข้ามชาติเข้ามา ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน จนถึงปัจจุบันเข้ามาทำงานในร้านอาหาร รวมถึงห้างสรรพสินค้าต่างๆเป็นจำนวนมาก ดังนั้นรัฐบาลต้องเร่งหามาตรการป้องกัน และแก้ไขอย่างด่วน ไม่เช่นนั้นการแพร่กระจายของเชื้อจะทวีความรุนแรงมากกว่านี้การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นแค่โรคหวัดธรรมดา เป็นเชื้อโรคกระจอกงอกง่อย เป็นหนึ่งในวิธีการใช้ปากทำงาน เป็นเรื่องถนัดของรัฐบาลชุดนี้ ส่วนพลเอกประยุทธ์เองถนัดรับชอบแต่ไม่รับผิด เอาแต่คุยโวโอ้อวดว่าสามารถจัดการกับการระบาดของโรคได้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มีน้อย การที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อย เป็นเพราะรัฐบาลไม่ได้ตรวจโรคแบบปูพรม เหมือนต่างประเทศ และงบประมาณที่มีไว้แก้ปัญหา รัฐบาลเอาไปทำอะไรบ้าง ประชาชนอยากรู้ อรุณีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก voice tv อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ